กำลังมองหาคาร์ซีทให้กับลูกน้อยวัยแรกเกิด ในราคาเพียงแค่หลักพันแต่ฟังก์ชันครบ
สามารถหมุนได้ 360 องศา
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังมองหาคาร์ซีทให้กับลูกน้อยวัยแรกเกิดค่ะ ในราคาเพียงแค่หลักพันแต่ฟังก์ชันครบ
จบนะคะ และสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีความเหมือนกันอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือมาตรฐานค่ะ โดยมาตรฐานของเขานะคะเป็นมาตรฐาน ECE R44/04 นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดถึง 4 ขวบเลย แล้วก็โครงสร้างเขาเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงเหมือนกัน นั่นก็คือโครงสร้าง EPS ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ทั้ง2รุ่นนี้มีการออกแบบพิเศษค่ะ เป็นการออกแบบให้เป็นรูปทรงไข่
ค่ะ เสมือนน้องอยู่ในครรภ์ของมารดาค่ะ เหมือนเป็นเกราะปกป้องให้น้องเนาะในการเดินทางค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันที่พิเศษก็คือเรื่องการหมุนได้ 360 องศาสำหรับเด็กวัยแรกเกิด ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณแม่นะคะ หมุนน้องหันหน้าเข้าหาเบาะรถยนต์ถึงวัย 15 เดือน หรือหันข้างเพื่อนำน้องลงจากรถและ set up น้องให้นอนได้อย่างสะดวกขึ้นค่ะ ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับขาตั้ง Safety Stand ด้านหน้าค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดฐาน ISOFIX เต็มระบบพร้อม U-bar ทางด้านหลัง เพื่อป้องกันการพลิกคว่ำเหมือนเป็นตัวสร้าง balance ค้ำยันให้กับคาร์ซีทในรุ่นที่หมุนได้ของเด็กวัยแรกเกิดด้วยค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นการเสริมความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ ข้อแตกต่างอย่างแรกนะคะ ในรุ่น Cocoon Love ค่ะ จะมี Side Protection ทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ
ส่วนในรุ่น Cocoon Elder ค่ะ มี Side Protection 3 ชั้น แต่ยังคงเกราะปกป้องที่แข็งแรงเสมือนรุ่น Cocoon Love ค่ะ
ในข้อถัดมานะคะก็คือเนื้อผ้าในส่วนของ Cocoon Love นะคะ จะเป็นผ้าลินินและผ้าคอตตอนค่ะ
ในส่วนของ Cocoon Elder ค่ะ เราจะเน้นย้ำในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่คุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าผ้าของตัวคาร์ซีท2รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร
สำหรับในเรื่องของสีนะคะ ในรุ่น Cocoon Love มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Grey และสี Red ค่ะ
ส่วน Cocoon Elder ไม่น้อยหน้าค่ะ จะมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น จะมีสีของ Light Grey ค่ะ มีความสว่างนะคะ และสีของ Black ค่ะ ในส่วนของสีนั้นก็เลือกตามความชอบของคุณพ่อคุณแม่ได้เลย
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ Cocoon Love
หรือ Cocoon Elder ดีค่ะ สำหรับวันนี้ฝาก Welldon Thailand นะคะ ติดตามโปรโมชั่นดีๆ ได้ทางหน้าเพจ หรือตัวแทนจำหน่ายทางช่องทางหน้าเพจนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ